สวัสดีครับทุกคน ผมอยู่กับผม ลืมไปเถอะ เราเล่นไม่ต้องลืมครับ วันนี้ผมจะมาหมุนวงล้อแจกสัตว์เลี้ยง Classic Dragon ตามที่พวกคุณทั้งสามคนนะครับ พิมพ์มาในแชท มาดูกันว่าหยุด มาดูกันว่าใครจะได้นะครับ เราจะหมุนภายใน สาม สอง หนึ่ง ยินดีด้วยนะครับกับคุณ AJKFKEP 8 ลืมบอกนะครับผมแจก 3 รางวัลนะครับ ก็คือพวกคุณได้ทุกคนนั่นแหละ แต่คนที่แบบอยู่ที่ท้ายก็จะได้น้อย ก็คือเหมือนคุณมาแสดงออกก็ดีแล้วครับ เพราะงั้นผมจะลดคุณออกคุณ AJK อ่ะ ออกไปแล้วเหรอ นั่นถือว่าผมจะไม่นับแล้วกันนะ ผมจะลบคุณ AJK ออกไปนะครับ และเราจะสุ่มต่อนะครับ ตอนนี้เหลือสองคนนะครับ ไม่ ผมล้อเล่น ผมแจกสองรางวัล เอ้ย หรือสามดี อ่ะ สามแล้วกันครับ มาดูกันนะครับ ว่าคนที่สองจะเป็นใครที่จะได้รางวัลรองนะครับ ระหว่าง OWO 2247 กับคุณกงสุน 2022 นะครับ มา สาม สอง หนึ่ง เอ๊ะ คุณ OWO 2247 นะครับ คุณได้รางวัลรอง ซึ่งผมจะไม่บอกคืออะไร แต่ผมจะส่งไปให้คุณนะครับ โอเค จบคลิป เดี๋ยวอย่าเพิ่งจบ คุณกงสุลครับ คุณ มันก็ชื่อกงสุล กงสุล 2022 นะครับ คุณได้รางวัลที่สาม ซึ่งผมก็จะไม่บอกคุณเหมือนกันว่าคืออะไร โอเคครับ งั้นคลิปนี้พอเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย